มาดูตัวอย่างโจทย์นะครับเป็น ตัวอย่างโจทย์ในหัวข้อของ การแผ่รังสีของวัตถุดำนะครับ ในข้อแรกบอกว่าจงหาควอนตัมของพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่มีความถี่หกคูณสิบยกกำลังสิบสี่เฮิรตซ์ นะครับควอนตัมของพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือ ค่า E นะครับโจทย์ให้หาค่า E ว่ามีค่าเท่าไหร่โดยค่า E เนี่ยมีค่าเท่ากับ จำนวนเท่าของ เอช เอฟ นะครับตรงนี้ตามสมมติฐานของพลังค์นะครับโดยค่า H ก็คือค่าคงที่พลังค์มีค่าเท่ากับ หกจุดหกสองหก นะครับคูณด้วย สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ แล้วก็ F ตรงนี้มีค่าเป็น หก คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ นะครับ ผลคูณตรงนี้เนี่ยหาค่าออกมาจะได้ สี่จุดสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า นะครับ สี่จุดสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า มีหน่วยเป็นจูลนะครับ ก็ คำตอบของข้อนี้นะครับ หรือถ้านักเรียนจะแปลงหน่วยให้อยู่ในหน่วยของอิเล็กตรอนโวลต์ก็จะได้ว่า E จะมีค่าเท่ากับ เอาหน่วยเดิมนะครับตรงนี้จับหารด้วยประจุอิเล็กตรอน สี่จุดสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า หารด้วย ประจุอิเล็กตรอนก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า นะครับตรงนี้ก็จะมีค่าออกมา ได้เท่ากับ สองจุดหกเก้า สองจุดหกเก้า อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ นะเพราะฉะนั้นตอบได้สองหน่วยนะครับตอบได้สองหน่วย ข้อต่อมาบอกว่าแสงมีควอนตัมพลังงาน สองจุดห้า อิเล็กตรอนโวลต์แสงมีควอนตัมพลังงาน สองจุดห้า อิเล็กตรอนโวลต์แสงนี้มีความถี่เท่าใดนะครับแสงนี้มีความถี่เท่าใดก็คือหาค่าตัว F นะครับหา frequency โจทย์ให้ค่าพลังงานมา สองจุดห้า เนี่ยเดี๋ยวเราเขียนสมการกันก่อนจาก E เท่ากับ เอช เอฟ นะซึ่งปกติแล้วพลังงานตัวนี้จะมีหน่วยเป็นจูลนะครับ E ตัวนี้จะมีหน่วยเป็นจูลแต่การที่โจทย์ให้มาเป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์นั่นน่ะแปลว่าเราเอาตัว E ตัวเนี้ยนะครับไปหารด้วยประจุอิเล็กตรอนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสมการตรงเนี้ย ก็เลยต้องเป็น เอช เอฟ ส่วนด้วยประจุอิเล็กตรอนก็คือตัว E นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ เนื่องจากว่าเราจะหาค่า f นะครับ เราจะหาค่า f ตัวนี้นะฮะ เพราะนั้นย้ายข้างไปก็จะได้ว่า e คูณด้วยประจุอิเล็กตรอนหารด้วยค่า h จะมีค่าเท่ากับ f นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาหาค่า f การแทนค่าลงไป e e ใหญ่ก็คือ สองจุดห้า แล้วก็ e เล็กก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า หารด้วย หารด้วยค่า h ก็คือ หกจุดหกสองหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้จะได้ค่าความถี่ของแสงนะครับ มีค่าเท่ากับ หกจุดศูนย์สี่ คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ นะครับ มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ โอเค ต่อมาข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามบอกว่าแสงความถี่หนึ่งมีค่าพลังงานต่ำสุดเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูล จงหาพลังงานของแสงเมื่อมีจำนวนควอนตัมเป็น สอง และ สาม จงหาพลังงานของแสงเมื่อมีจำนวนควอนตัมเป็น สอง และ สาม จำนวนควอนตัมก็คือค่า n นะครับ ค่า n นะฮะ อันนี้ก็เป็นค่า n นะครับ เลขควอนตัมก็คือค่า n นะฮะ n เดียวกันนะ เขียนใหม่สวยๆ อ่าเป็นค่า n นะครับ ทีนี้ค่า n หรือเลขควอนตัมที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือหนึ่งนะครับ จากสมการ e เท่ากับ เอช เอฟ อ่าเมื่อกี้เราเขียน e เท่ากับ เอช เอฟ ใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็น e เท่ากับ n คูณด้วย เอช เอฟ นะครับ ซึ่งถ้า n เป็นหนึ่งนะครับ ถ้า n เป็นหนึ่ง ถ้า n เป็นหนึ่งก็คือค่าความถี่แสงที่มีพลังงานต่ำสุดนะครับ ก็จะได้เท่ากับที่โจทย์ให้มานะฮะ โจทย์กำหนดมาให้ว่าถ้า n เป็นหนึ่งเนี่ยจะได้ค่า e หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูลนะครับ และโจทย์ถามว่าแล้วถ้า n เป็นสองกับ n เป็นสามล่ะนะครับ จะได้เท่าไหร่ก็เอาง่ายๆเอาไปคูณตัว e หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นที่ n เท่ากับสอง ก็จะได้ e เท่ากับ ก็จะเป็น สอง อี หนึ่ง นะฮะ สอง อี หนึ่ง ก็คือเอาไปคูณ อี หนึ่ง ตัวบนก็จะได้ สอง คูณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า นะครับคำตอบก็คือ สี่สิบสามจุดห้าสอง นะครับ สี่สิบสามจุดห้าสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า มีหน่วยเป็นจูลนะครับ อ้าวหายไปไหน โอเค มีหน่วยเป็นจูลนะครับ ต่อไป อันนี้ อี สอง นะครับ ต่อไป อี สาม ก็จะได้ สาม อี หนึ่ง นะครับ สาม อี หนึ่ง ก็คือ สาม คูณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า มีหน่วยเป็นจูลนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ อี สาม เท่ากับ อี สาม เท่ากับ หกสิบห้า จุดสองแปด คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า มีหน่วยเป็นจูลนะครับ เดี๋ยวไฮไลท์คำตอบไว้ให้นะฮะ อันนี้ อี สาม อันนี้ อี สอง นะครับ ส่วน อี หนึ่ง คือตรงนี้โจทย์ให้มา นักเรียนก็จะเห็นว่าค่าพลังงานที่พลังค์ได้นิยามไว้เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าพลังงานเป็นชั้นๆนะครับ เป็นขั้นๆ โดยที่พลังงานในกรณีของวัตถุดำนี้จะไม่ต่อเนื่องนะครับ นักเรียนจะได้ศึกษาในปรากฏการณ์ถัดไปนะครับ เรียกว่าปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับสำหรับตัวอย่างในหัวข้อของ วัตถุดำนะครับ แล้วก็สมมติฐานของพลังก์ก็ คลิปนี้จบไว้ที่ สามข้อนี้นะครับ